มีสิทธิแต่เบิกไม่ได้ ข้าราชการสาวสอง พ้อต้องทนดูสามีป่วยมะเร็งไร้ยารักษา เป็นโพสต์ที่ชาวเน็ตแชร์และแสดงความคิดเห็นอย่างหนักด้วยความเห็นใจ เมื่อสมาชิกเฟซบุ๊ก Mikky Billsons ซึ่งเธอเป็นสาวประเภทสอง ที่มีสามีอยู่กินด้วยกัน แต่ด้วยกฎหมายที่ไม่เปิดโอกาสให้คนข้ามเพศ ทำให้เธอไม่สามารถใช้สิทธิที่พึงมีเหมือนคู่สามีภรรยาที่เป็นชายหญิงปกติทั่วไป โดยเธอระบุว่ารับราชการเป็นครู อยู่กับแฟนมาเป็นเวลา ห้า ปี สร้างบ้านแต่งงานด้วยกัน เริ่มต้นชีวิตอย่างมีความสุข แต่สามีตรวจพบมะเร็งตับ แพทย์บอกว่าหมดหนทางรักษา การรักษาคือประคับประคองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในช่วงสุดท้ายของชีวิต ทางรอดคือยามุ่งเป้า ซึ่งยาชนิดนี้จะช่วยไม่ให้มะเร็งมันลุกลามไปมากกว่านี้ และอยู่แบบเชื้อสงบ แต่ราคาของยาคือต้องทานทุกวัน วันละ สี่พัน ต่อเดือนคือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่ถ้าได้สิทธิ์ข้าราชการจ่ายตรง แฟนก็จะได้ยาฟรี โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว ปัญหาคือเธอเป็นข้าราชการ แต่ไม่สามารถจดทะเบียนสมรส เพราะคู่ของเธอเป็นเพศเดียวกัน ทำให้โอกาสที่ยื้อชีวิตของสามีเธอเป็นไปไม่ได้ ต้องทนมองดูสามีโดยที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้เลย จึงได้นำเรื่องดังกล่าวมาแชร์ และพยายามหาทางออกที่เป็นไปได้ เพื่อช่วยชีวิตสามี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ